สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมนะคะ โดยให้นักเรียนเลือกจำนวนนับนะคะ ที่นักเรียนชอบมากที่สุดนะคะสามจำนวนนะคะอะอย่างเช่นของครูนะคะจำนวนนับที่ครูชอบจำนวนแรกนะคะ ก็คือเลขสองนะคะจำนวนที่สองก็คือเลขสิบสามนะคะ และจำนวนที่สามก็คือเลขสิบแปดนะคะ จากนั้นเราจะนำจำนวนทั้งสามจำนวนนี้นะคะ ไปหาหรมและครนกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีทำนะคะ เมื่อเราได้จำนวนสามจำนวนแล้วนะคะ ก็คือของครูนะคะก็คือเลขสอง เลขสิบสาม และสิบแปด เราก็มาหาหรมก่อนนะคะ เราก็หาว่ามีจำนวนอะไรที่หารทั้ง สอง สิบสาม และสิบแปด ลงตัว ปรากฏว่าไม่มีจำนวนใดนะคะ หรือสุคูณแม่ใดที่หารทั้ง สอง สิบสาม และสิบแปด ลงตัว เพราะฉะนั้นหรมของตัวนี้ก็คือหนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้เมื่อเราหาหรมเสร็จแล้วเราก็ไปหาครนนะคะ ก็หาต่อกันเลยนะคะ ไม่มีจำนวนใดที่หารทั้งสามจำนวนลงตัว เราก็มาพิจารณาที่สองจำนวนนะคะว่า สอง สิบสาม และสิบแปด เมื่อเราจับคู่ สอง กับสิบ สอง กับสิบสาม นะคะ ปรากฏว่าไม่มีจำนวนใดที่หาร สอง กับ สิบสาม ลงตัวนะคะ ก็กลายเป็น สอง คู่กับ สิบแปด นะคะ ปรากฏว่า สอง กับ สิบแปด มีสูตรคูณแม่สองที่หารลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้แม่สองในการหารนะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะ สอง อะไรได้สอง ก็คือ สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง อะไรได้ สิบสาม ไม่มีก็ใส่ สิบสาม ไว้เหมือนเดิมนะคะ และ สอง อะไรได้ สิบแปด ก็คือ สอง เก้า สิบแปด นะคะ จากนั้นเราจะเห็นว่าจำนวนที่เราได้ก็จะเป็นเลขหนึ่ง เลขสิบสาม และเลขเก้านะคะ อ่าทีนี้มันมีเลขหนึ่งแล้วถูกไหมคะ เราก็พิจารณาสองจำนวนก็คือเลขสิบสามกับเลขเก้า ปรากฏว่าไม่มีจำนวนใดที่หาร อ่า สิบสาม และเก้าลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นครนของเราก็คือ อ่า จับสอง แล้วก็คูณกับ สิบสาม และก็คูณกับเก้านะคะ ทั้งสามจำนวนนี้คูณกันได้ผลลัพธ์เป็น สองร้อยสามสิบสี่ ค่ะ
자꾸 내 머리가 너로 어지럽던 시작 한두 번씩 떠오르던 생각.